สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยว สวนนะคะ พี่น้องมื้อนี้มาสวนพี่น้อง มื้อนี้วันศุกร์แม่ม่อนมาสวนเด้อพี่น้องพอดีมาอันเอาอัน เครื่องตัดหญ้ามาให้ลูกน้องอยู่ในอันสวนสิเว้าบ่อีได้พี่น้องแม่ม่อนน่ะเออเว้ากลับหน้ากลับหลัง อ่านเสียมาบ่ว่าซั่นแท้ๆเขามาสวนพี่น้องแม่ม่อนจะมาสวน เอาเครื่องตัดหญ้ามาเพราะว่าเครื่องตัดหญ้ามันพัง แม่ม่อนเอาไปสอบเหมือนกันมาเอาตัวอันน่ะ ตัวที่มันพังไปซ่อมแต่เอาตัวที่นั่นน่ะมาให้เพิ่นเพราะว่าเขาจะตัดอ่าหญ้าสองพ่อเมียเขาพี่น้อง
เขาบอกว่าของเขาทำไมพอมันออกหน่อยมันมันก็ฮุบมันก็ฮุบบอกว่าให้น้ำถึงหรือเปล่าหรือว่าให้ฮอร์โมนมั่งหรือเปล่าว่าอย่างนี้
อืม
มันต้องให้น้ำให้ถึงแล้วก็ฮอร์โมนถึงด้วย
โอ้ยหูอื้อเป็นอีหยังเด้ หูอื้ออื้อ หูอื้อพี่น้อง มาบ่นี่บ่มีหยังเลยพี่น้องพาพี่พาน้องมาเที่ยวสวนอันนี้ อ่าสวนทุเรียนมื้อนี้บ่มีหยัง <laughs> แม่ม่อนมาสวนพี่น้อง มาเบิ่งสวนเนาะพี่น้องมาเบิ่งสวนทุเรียน ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยจะแม่นว่างามเนาะ ปีที่สองได้พี่น้องอันนี้ ได้สองปีนี่ แม่ม่อนบ่ได้มามาได้บ่แม่นได้เดือนเนาะพี่น้องถ้าแม่ม่อนมาปรับแม่ม่อนก็จะลงคลิปทันทีเลย พอดีได้เดือน ได้เดือนหนึ่งเพราะว่าก็จังว่าบ่มาหันพอดีอัน อันลูกน้องอยู่ในสวนนี่เพิ่นไปตรวจโรคโควิด แม่เพิ่นเป็นพี่น้อง แม่เพิ่นเป็นโรคโควิดก็เลยเพิ่นละมาหลับมามามาอยู่นำ หลังจากนั้นแหละเพิ่นเป็นคนเสี่ยง ไปวัดเบิ่งได้สองขีด ก็เลยเข้ากักตัวก็เลยขอมาอยู่ในสวนเพราะว่าอัน เฮาบ่มีคนอยู่ในสวนก็เลยขอเขาเจ้ามาพักอยู่ในสวนตอนนี้ดีแล้ว เดี๋ยวนี้ว่าดีแล้วได้อีกขีดหนึ่งเลยแม่ม่อนก็เลยกล้ามาแต่ก่อนแม่ม่อนบ่มาได้เป็นเดือนพี่น้อง <laughs> แม่ม่อนญาตินะฉีดยาแล้วแม่ม่อนหันฉีดยามานี่อัน สามเข็มเลยได้พี่น้องเอ้ยแม่ม่อนหันฉีดยามาสามเข็มให้ยังญาติอยู่เนาะ เพราะว่าคันแม่นอันอีหยังแล้วเขาจะว่าฉีดยาอีหยังก็ยาแต่ว่ามันยังมีสิทธิ์ มันมีสิทธิ์ติด แต่ว่าเฮามีสิทธิ์หาย เขาแบบว่าคนติดอันติดนี่เป็นว่ามันก็สิหายไวเนาะพี่น้องมันบ่ลงปอดลงหยังได้ได้ยินเพิ่นว่าดอกสะดอก ก็เลยเฮาก็ย้านไว้เนาะพี่น้องบ่เป็นน่ะดีที่สุด มันสิย่างลงไปหลุมบ่หรือบ่ย่างหรือสิพาอันพี่น้องย่างลงไปทางหลุมพุ่นพี่น้อง มอนบ่ค่อยมาแต่ว่าอัน แม่มอนเว้าแล้วก็ยังยังบ่กล้าเข้าใกล้เขาปานใดเด้ ลงแต่รถปั๊บแล้วก็ย่างลงมาสวนเลยเด้พี่น้องความย้านของแม่มอน <laughs> ที่แม่นเพิ่นย่านเนาะพี่น้องย่านคัก <laughs> แม่มอน บ่แม่นหยังดอกอันก็ว่าแม่มอนย่านเพราะว่าอันน้องก้ายังบ่ได้ฉีดยาน้องก้าบ่อยู่โรงเรียนนั่น อยู่โรงเรียนเพิ่นว่าเดือนเดือนนี้แหละน้องก้าสิได้ฉีดยาว่าซั่น แม่มอนก็ฉีดยาแล้วอยู่ในเฮือนหั่นเพราะว่าอันยังแต่น้องก้าคนเดียวก็เป็นห่วง เป็นห่วงน้องก้ายังบ่ได้ฉีดยาแม่มอนว่าซั่นก็เลยห่วง น้องก้า จังว่าบ่อยากอันเข้าไปใกล้ปานใดย่านน้องก้า แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าหายแล้วเพราะว่าเขาไปวัดเบิ่งได้ขีดเดียว เออเขาได้ขึ้นขีดหนึ่ง ม่อนก็สิย่างผ้ายางหาผ้าพีผ้าน้องยางเบิ่ง ต้นทุเรียนเลยพี่น้องโอ้ยจะเป็นงามเนาะพี่น้องเนาะ มันถืออันนะ ขี่นกกระทาเด้อพี่น้องผู้ใดมีอัน มีสวนนี่บ่แม่นว่าแม่ม่อนโปรโมทให้เขาแม่ม่อนบ่ได้โปรโมทให้เขาดอกแม่ม่อนบ่มีอิหยังได้ก็เขาดอก แต่แต่สำหรับสวนของแม่ม่อนสิถือขี้นกกระทาเด้อพี่น้องเพียงว่างามคักงามแน่อันนี้ทุเรียนยังบ่ได้ฮอดสองปีเด้อพี่น้องยังบ่ได้ฮอดสองปีนะ อันนี้มีกับปีปีก็ห้าเดือนหกเดือนนี่แหละพี่น้องเนี่ย งามได้สำนี้พี่น้องนี่เด้ งามได้สำนี้ก็ถือว่ามันก็ใช้ได้เนาะพี่น้องบ่แม่นว่าอัน ส้มสวนทุเรียนตัวเองบ่แม่นได้เพราะว่ามันงามอีดีได้ยังบ่ฮอดสองปีมันปีกว่าๆ เนาะหากแต่ว่าเพื่อนๆเขาก็ยังว่าอยู่แต่ว่าคนหากระปลูกทุเรียนอย่าใจไม่น้อยใจ เพราะว่าทุเรียนยังบ่ฮอดปี ปลูกปีหนึ่งปีที่เริ่มต้นเขาปีที่สองเนี่ยมันสิงามเขาเจ้าว่านะ ผู้ใดเคยเพิ่นเคยปลูกก่อนมาปีที่หนึ่งสิบ่งามพยายามเอาว่าซั่น ปีที่สองนะมันสิสัตว์ขึ้นปีที่สองที่สามมันสิงามแม่นเด้อพี่น้องแม่นแม่น นี่ฮะตัดหญ้า เนาะเขาสิตัดหญ้าพี่น้อง ตัดหญ้าตัดหญ้านี่แล้วเขาก็จะใส่อันแค่อัน ปุ๋ยใส่ขี้นกกระทาพี่น้อง ถือนะสำหรับที่อยู่ตรงนี้นะอยู่บนอื่นแม่ม่อนกับสิบ่ฮู้เนาะพี่น้อง ที่อยู่ตรงนี้มันสิถือขี้นกกระทาพี่น้องเออแต่ก่อนเคยใส่ ขี้ไก่ ขี้ไก่ก็เคยใส่ซื้อมาซื้อสองตันสามตันใส่ขี้ไก่บ่ถือพี่น้อง บัดมาเปลี่ยนระบบใหม่สิมาใส่ขี้นกกระทาโอ้จะแม่มันคักพี่น้องถือคัก ขี้นกกระทายอมรับเลยพี่น้องเนาะสำหรับที่ตรงนี้นะ ที่บนอื่นก็สิว่าจักหน่อยเพื่อนเพื่อนโอ้ยว่า คอยใส่บ่เห็นถือแก้วนี่เว้าเอาเออแม่มอนแม่มอนน้องก้าเว้าเอาของข่อยก็ใส่ขี้นกกระทาอยู่คือบ่อันสิงามคืออันของเจ้าบัดสิว่าเนาะพี่น้อง ก็บ่ว่ากันสำหรับอันที่อยู่นี่นี่ นี่มันสิถือเด้นี่นี่ว่าความว่างามแต่ละต้นแต่บ่มีต้นใดสิบ่งามพี่น้อง มันสิงามทุกต้นก็แม่มอนจังว่านะมันสิงามแม่มอนว่าเนาะ เอาที่เธอสบายใจ <laughs> โอ้ยพี่น้องเบิ่งอัน ตะวันเอิญแดดแดดดีเนาะพี่น้องเอ้ยแดดดีดี <coughs> แดดดีขนาดเลย ฮ้อน นี่ว่าเป็นคนมักกินทุเรียนค่ะว่าทุเรียนขึ้น เป็นหมากคือสิกินอยู่มื้อละหน่วยกินหลายก็บ่ได้เนาะพี่น้องบ่แม่นสิว่าอันโอ้ยทุเรียนเป็นแล้วก็สิกินคักแน่บ่ได้เนาะพี่น้องเห็นบ่ปีอัน วางสองปีที่แล้วบ่แม่นว่าได้ยินอันเขาลงข่าว คนแก่อายุสี่ห้าสิบนี่แหละ ซื้อทุเรียนมากินกินแล้วละอันช็อกตายมันฮ้อน มันฮ้อนว่าซั่นได้ยินแม่นอนได้ยินว่านะ ก็บ่กินปานนั้นเนาะพี่น้องสิไปโง่ไปจ่ายอิหยัง สิมากินคักกินแหน่กินตัวเองกินจนเจ้าของตาย <laughs> มันก็บ่ขนาดนั้นเห็นว่ากันได้ เมื่อย เมื่อยได้พี่น้องเอ้ย ย่างพ่อสันนี่ว่าสิย่างไปฮอดหลุม อ้าวนี่ก็สิบ่ไปฮอดหลุมดอกเด้อจ้ะ น้องก็สิย่างมาฮอดครึ่งสวนนี่ น้องก็สิย่างกลับขึ้นเมื่อแหละ เมื่อย ไปพี่น้อง แต่ละต้นแต่ละต้นความงามเนาะ งามค่ะ สิย่างลงไปหลุม โอ้เมืองก็สิบ่ไป มันสิย่างขึ้นมา นี่ โอ้ น้องย่างมาหอดเครื่องสวนนี่น้องก็สิกลับขึ้น สิกลับขึ้นก่อนพี่น้องบ่ไหวเมื่อย เมื่อยแห้ง เมื่อยแห้ง น้ำมันเบิ่งอันนี้เบิ่งเบิ่งยังเบิ่งอันน่ะต้นทุเรียนต้นนี้ ที่เขียวค่ะเขาเรียกกระดอกแต่ วันสิพาไปเบิ่งอันช่วงต้นอันทุเรียนมีต้นหนึ่งพี่น้อง อ่าแม่วันให้ลูกน้องเพิ่นขุดขึ้นมาบนนั้นบนตรงสะพานพุ่น มันดินมันลมมันมันมันสิคนลงมาไงได้พี่น้องแล้วแม่ม่อนบอกให้ ให้เบิร์ดอยู่ในสวนนี่ ขุดขึ้นมามาปลูกใหม่ ว่ามันติด ปลูกไงได้พี่น้อง ทุเรียนได้ปีหนึ่งได้ปีที่แล้วนี่ ยามฝนแม่ม่อนก็เลยให้เขาเจ้าขุดขึ้นมา มาปลูกลองเบิ่งดีกว่ามันสิเจือลงมามันสิถิ่มแม่ม่อนก็คือเสียดาย มาปลูกนี่เด้พี่น้องเราได้ก็ได้ มาเบิ่งก่อน นี่เด้พี่น้องงามอยู่ได้ นี่เด้ นี่เด้พี่น้องนี่เด้ แม่จะให้เบิ่งพี่น้องเลย นี่เด้พี่น้องนี่เด้ต้นนี่ อันนี้คือคุดมาเลยพี่น้อง ได้ปีหนึ่งนะคุดมามาปลูกมันติดแต่มันก็งามค่ะก็ดี อันนี้คือต้นปลูกต้นต้นคุดขึ้นมา แม่ม่อนเคยเสียดายก็เลยบอกว่าเออลองเบิ่ง ดีกว่าสิปล่อยให้ดินมันลมลงมา ดินมันลมลงมาแล้วมันอันถิ่มมันถิ่มซื่อๆแล้วก็เลยเสียดายแม่ม่อนว่า ก็เลยให้เขาเจ้าเอาขึ้นมานี่ดิพี่น้อง นี่ดิ นี่ดิมันยังงามเด้พี่น้อง ทั้งสองต้นเลยแม่ม่อนเห็นมันมันสิลมอยู่ทางสะพาน ฝนตกเมื่อกี้ยามฝนเมื่อกี้นี่โอ้ยมันถล่มเบิดตั้งหลายต้นพี่น้องอยู่ทางพูนอยู่ทางลุมเพิ่นก็มีอยู่สี่ต้นอยู่ในนี้สอง แม่ม่อนกลนขึ้นมาเพราะว่ามัน มันกลนขึ้นมามันเบิดอยู่ประมาณสิบต้นเลยพี่น้อง เออผู้ที่แม่ม่อนก็เอาขึ้นมาได้หกต้น ยังสี่ต้นอยู่ทางนั้นเฮาบ่มีที่บ่อนสิปลูกนะ ก็เลยถิ่มไปซื่อๆเบิดไปเสียดายเนาะพี่น้อง เมื่อยพี่น้องเลย เอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแม่ม่อนไว้ตรงนี้ตรงนี้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวก็พ้อกันคลิปหน้านะคะ แต่กะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่มอนน้องก้าด้วยนะคะให้แม่มอนมีกำลังใจลงคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีค่ะบ๊ายบาย